You have been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เกมนี้ผมเล่นออฟนะครับ ลองดูนะฮะ
โจมตีป้อมก่อน
ผมว่าจริงๆแล้วน่าจะเลิกนิสัย toxic แบบนี้ได้แล้วนะครับ คือตัวเองเนี่ยเล่นดี คนอื่นเล่นไม่ดีเลย คนเรามันก็เป็นมนุษย์นะครับ เล่นดีบ้าง มีวันที่เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะ ก็ปะปนกันไป นักแข่งก็ยังมีวันที่เล่นดีแล้วก็เล่นไม่ดีเลย
โจมตีป้อมก่อน
มัวแต่ไปโทษ คนนู้นคนนี้คนอื่นนะครับ ตัวเองเล่นไม่ได้ก็ต้องโทษคนอื่น ลองอ่านกันดูแล้วกันครับ
ป้อมในของเรา
ว่าเป็นยังไงครับ
ถูกโจมตี
ผมมาเล่นน่ะ อยู่ออฟเลนคนเดียว แต่ข้างล่างอ่ะรวมเลนกันอยู่ ผมก็วิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยเลน แต่ดูสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยเห็นไหมออฟ เล่นไม่เป็น ลองดูแล้วกันฮะ เห็นไหมฮะ เข้ากันเป็นปีเป็นคุย ออฟแจกบ้าง ไม่แจกได้ไงฮะ ผมอยู่คนเดียวฮะ คุณอยู่ข้างล่างกัน 3-4 คน คุณทำอะไรบ้างฮะ ดูเลนคุณนี่ครับ ก็ดูเลนผมนี่ครับ
ถอย
ที่เอามาให้ดูนี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าโกรธนะ เนี่ยเห็นไหม ผมก็ต้องวิ่งลงมาช่วย ไม่ใช่ว่าโกรธหรืออะไรนะ แต่อยากให้ปรับปรุงตัวกันเองฮะ สังคมงานเล่นเกมมันจะได้น่าเล่นขึ้นฮะ พอเจอแบบนี้มันไม่น่าเล่นไง
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมก่อน
An ally has been defeated.
ดูเอาเองฮะ
Has been defeated. Your tower has been destroyed.
ผมไม่อยากให้มันเป็นสังคมแบบนี้ฮะ สังคม toxic แบบนี้ฮะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
พอตัวเองเล่นไม่ได้อย่างใจก็
Your tower has been destroyed.
โทษคนนู้นโทษคนนี้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ทีมไม่ดีบ้าง ตำแหน่งนู้นเล่นไม่ดีบ้าง ไม่ดีเพราะอะไรอะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เปลี่ยนแต่คำด่ากันมาคอยช่วยกันไหมฮะ ทิ้งผมไว้คนเดียวเนี่ย แทนที่จะขึ้นมาช่วยผมกันบ้างไม่มีครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลุยกันอยู่ข้างล่าง <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจ ก็ดีเหมือนกันฮะ ทั้งๆที่ผมต้องวิ่งเติมเลนอยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำ เฮ้ย นะครับ ผมมาบ่นแค่นี้แหละ บ่นแก้เซ็งไปอย่างนั้นนะครับ เจอพวกแบบนี้น่าเบื่อครับ ลองดูแล้วกันครับ ลองอ่านๆไปนะถือว่า
ป้อมในของเรา
เป็นแบบว่า
ถูกโจมตี
ขำๆ ฮาๆขำๆไปแล้วกันครับ ผมก็ยอมรับผมเล่นไม่ดีนะวันนี้ แต่ผมก็ทำหน้าที่ของผมนะ
ถูกโจมตี
ผมเล่นซูเปอร์แมนหน้าที่ของผมก็คือเติมเลน ทำคลิปเลน แต่พวกนี้ถามหน่อยครับ คนที่เหลือนี่ทำอะไรกันครับ ดูกันไปแล้วกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ